างรำมาแล้วครับพี่น้อง
เปิดเพลงเลย เชิญครับ ขยับเก้าอี้ถอยหลังหน่อยก็ได้ครับ ขยับเก้าอี้ถอยหลังครับ เอาลูกหลานใส่ขยับเก้าอี้ให้ลูกหลาน
แม่นบ่
จ้า
ของแกมมี่ก็เรียบร้อย
แม่นบ่
อย่าให้มันติดติดขัดขัดเลยนะ ติดติดขัดขัด รอเป็นพิธีมันติดขัด ถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับ เปิดเลยดนตรี เอาเลยลูกหลาน เอาเลยครับ ยาวเลย
พ่อสวัสดีครับ
เสียบโดน เสียบโดน
ปรบมือ
เปิดให้ลูกให้หลานเปิด เปิดภพเปิดภูมิ ตรงนี้เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ของพระแม่ธรณี ขุมทรัพย์แห่งองค์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ขุมทรัพย์เทพไท้เทวาเทวดาที่รักษาทรัพย์ของมนุษย์อยู่ที่นี่ ขอพระแม่ธรณีจงเปิด ให้เทพไท้เทวาเทวดาขึ้นมา อำนวยอวยพรอวยชัย ให้กับลูกกับหลานผู้ที่มาขอ ขอพระแม่ธรณีรับแล้ว พระแม่ มี จงให้เทพไทยเทวาเทวดาผู้มีสมบัติ นำสมบัติขึ้นมาแจกลูกแจกหลาน โชคลาภขึ้นมาแจกลูกแจกหลาน พุทธลาโภนะโมพุทธายะ พุทธลาโภนะโมพุทธายะ พุทธลาโภ
พี่น้องบังสื่อมวลชน
นะโมพุทธายะ
สื่อมวลชนหลายแหง อย่า สื่อมวลชนหลายแหง หลายคักก็อันนางรำ
ลิขสิทธิ์บ่ดิ
ทายไปโหลดนะฟุก มันลิขสิทธิ์อีหยัง
มาแต่ใส่เนาะนั่งล่ำคนนี้อ่อนซ้อนถือใจแห้ง
เอา มันสิเปิดรายได้บ่ได้เด้
เขาทายกันเบิดทราบลาบมันสิมีลิขสิทธิ์อยู่บ่
ล่ำงามลูกล่ำงามงาม ให้ได้บารมีหลายๆเด้อ
เอาไว้คือบ่มีพัดลมมาเปิด
พัดลมบ่มีพัดลมอยู่ข้างหลัง
ลูกเอ้ยยกไปทางนั้นซะมาทางนี้จะไปดอก ระวังมันสิไหม้อันไหม้ หาเด้อ เออ เอา ก่อนงามๆมื้อนี้ให้ ยอดหักสาวข้าวแม่เด้อให้มันไหลเป็นที่หนึ่งเด้อ ให้ปังๆเด้อเป็นอันดับหนึ่งเด้อแม่ธรณีเอ้ย ฟุตบอลมันก็เตะเบิดมือดอก ฟุตบอลลงก็เอา ยอดวิวของเพลงใหม่ล่าสุดบอสโจเด้อมื้อนี้เด้อ
หลักพัดลมเลียมา มันฮ้อน
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เพิ่นว่าได้อยู่มื้อนี้บรรยากาศดีดี
มาก่อนงามแท้
ก่อนงามเลย
ตอนนี้ นางรำก็กำลังเปิดพระแม่ธรณี สวยตบมือ
สวย ก็บ่ได้ค่ากล้อง
หมดยังลูกหมดยัง จบหรือยัง เหลืออีกไหม
จบแล้วค่ะ
หนูเข้าไปหยิบอันนั้นคนละกรรมหยิบดอกไม้โปรยคนละกรรมแล้วก็ไหว้เอาบอสโจแทนบอสโจแจกทิปก่อน แจกทิป แล้วก็ไปหยิบดอกไม้ลูกแล้วก็โปรยขึ้นให้แม่ธรณีรอบๆเลยนะ รอบประรำพิธีบวงสรวงเอาคนละกรรมพอไม่ต้องเอาเยอะ อ้อมไปอ้อมไปอ้อมอ้อมอ้อมเลยนั่นแหละ เอาหลายมันสิมันยังคนอื่นเอาหน่อยๆทั้งทีไม่รู้ จะออกไปน้ำกันไปน้ำกันมันที่นั่นนั่นก็นั่นเรียนมาแล้วไปวัน เหรียญ10ตัว ยิบบอลโลดบอกเรียนนั่นในสุภาพสมมติยี่ดอกบาทนึงไปเก็บนั่นเป็นว่าได้10 บาท งวดสิมาเนี่ย015เอ้า
โอ้ยมาในถอดน้ำหลายงวดเหรอ
อ่ะต่อไปแล้ววันที่นี่ก็ได้ทำพิธี
แก้วยังไม่ได้ซื้อมันอัน
ตอนนี้เหลือทีมงานลูกหลานอ้วน
ใช่
ขอ
พี่หันหลังมา
ให้ลูกหลานไป
พรีเซนเตอร์ปลาร้าปากแดง
แล้วก็ต่อจากนั้นยายเอาลูกหลานทุกคน ไปขึ้นไปจุดธูปไปหยิบธูปคนละเจ็ด
มันเบาดีๆแม่อยู่ในไลฟ์สดใส่นะจ๊ะ
ท่านบริษัท
แม่บอกกดนี่
ไปจุดธูปเลยผู้หญิงผู้ชายไปจุดธูปคนละเจ็ดดอก
CEO นะ CEO ปลาร้าแซ่บปากแดง
เอาหน้าไป
นี่แหละคือเจ้าของปากแดงพี่น้องที่เป้าขาย
สมาชิกจุดธูปได้คนละเจ็ดดอกต่อไปยาวเลยมา มาเลยมาเลย
จุดธูปบัดนี้ไปจุดธูปพี่น้องบัดนี้
มาเลย